ซากดึกดำบรรพ์อันเนี้ยมันเป็นซากดึกดำบรรพ์หัวกะโหลกของอัลลิเกเตอร์ที่ไม่ซ้ำกับที่ไหนทั่วโลกเลย โดยที่เขามีลักษณะเด่นที่มองปุ๊บเราก็จะรู้เลยว่ามันแยกออกจากอัลลิเกเตอร์2สายพันธุ์ ที่ปัจจุบันมันยังหลงเหลืออยู่ รวมไปถึงนักวิจัยกับทีมพวกเราเนี่ยครับก็ได้นำตัวอย่างนี้ไปเปรียบเทียบกับหัวอัลลิเกเตอร์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วสายพันธุ์อื่นๆอีก4สายพันธุ์นะครับ แล้วก็พบว่าลักษณะมันโดดเด่นมากไม่ซ้ำ ทีนี้ด้วยลักษณะอันนี้เราจึงสามารถตั้ง ชื่อให้กับสายพันธุ์ที่เจอในประเทศไทยนี้ได้นะครับ โดยที่เราเบื้องต้นเนี่ยตอนแรกเพื่อนก็คุยเล่นกันว่า หัวอัลลิเกเตอร์เนี่ยมันไม่เหมือนจระเข้เลยเนาะมันคล้ายๆกับว่ามันคล้ายกับสุนัขเขาบอกว่าเราอยากจะตั้งให้มันเป็นอัลลิเกเตอร์ หมาหน้าสั้นหรือว่าบูลด็อกเอ็นบูลด็อกอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าผมก็บอกว่าจริงๆเราอยากให้มันสื่อความเป็นประเทศไทยมากกว่า เพราะมันเจอในประเทศไทย แล้วก็บริเวณที่เราเจอเนี่ยที่ท่านผอ.ปรีชาแจ้งให้ทราบว่าจริงๆแล้วมันเจอ2เมตรลึกลงไปจากผิวหน้าดินนะครับ บริเวณนี้ถ้าตามหลักทางการค้นพบตะกอนหรือว่าลักษณะของตะกอนทางธรณีวิทยานะครับบ่งบอกว่าตรงบริเวณนี้เคยเป็นแม่น้ำมูลในอดีต มันก็จึงเป็นที่มาของการตั้งชื่อสายพันธุ์อัลลิเกเตอร์ว่า ตัวนี้เป็นอัลลิเกเตอร์จากแม่น้ำมูลบ้านเรานะครับ ก็เลยตั้งว่าอัลลิเกเตอร์มูลเนนซิสนะครับ แล้วก็ผลจากการศึกษาวิจัยนะครับทำให้เราทราบว่าจริงๆแล้วบริเวณนี้ในอดีตเนี่ยเคยเรามีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็การเจออัลลิเกเตอร์เนี่ย มันเกิดคำถามมากมายให้กับแวดวงวิชาการทั่วโลกนะครับว่า จริงๆแล้วอัลลิเกเตอร์อยู่ที่ทวีปอเมริกาเหนือ แล้วอีกส่วนหนึ่งอยู่ที่ประเทศจีน มันห่างกันมากถูกไหมครับ แต่ว่าแล้วมันก็ยังมีมาเจอประเทศในประเทศไทยในอดีต เขาอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรเหตุการณ์อะไรขึ้น มันมีการกระจายตัวยังไงนะครับ เหตุผลหนึ่งที่เราสามารถสันนิษฐานได้นะครับ ก็คือจริงๆแล้ว Alligator munensis หรือว่า alligator แห่งแม่น้ำมูลตัวนี้นะครับ กับ alligator ที่ประเทศจีน มีบรรพบุรุษ ร่วมกัน หมายความว่าเขามีบรรพบุรุษหรือว่ามี รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่อย่างเงี้ยนะครับ ที่ เป็นตัวเดียวกัน แล้วต่อมาเวลาผ่านไปนะครับ เกิดการยกตัวของที่ราบสูงทิเบตนะครับ มาทำให้แม่น้ำที่เขาเคยอยู่ร่วมกันเนี่ย มันแยกออกจากกัน ประชากรของตัว alligator ที่อยู่ที่ประเทศจีน ก็อยู่ทางแม่น้ำแยงซีนะครับ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งมาทางเจ้าพระยากับแม่น้ำมูลสองประชากรของ alligator กลุ่มนี้แยกออกจากกัน ก็เลยทำให้เกิดสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ยังมีลักษณะอื่นๆที่เราค้นพบว่า มันเป็น alligator ที่ไม่ซ้ำกับทั่วโลก เพราะ ลักษณะฟันของเขา นะครับลักษณะฟันเนี่ยเขามีฟันที่ขยายขนาดจากหน้าปากที่เล็กไปยังแล้วไปหลังปากมีขนาดใหญ่ขึ้นรูฟันเราจะเห็นว่ามันไม่มีฟันนะครับแต่มันมีร่องฟัน ไอ้ตัวร่องฟันตัวเนี้ยเป็นตัวบอกว่าฟันมันมีขนาดใหญ่ขนาดไหนแล้วก็ฟันมีลักษณะเป็นทรงกลมที่ฐานนะครับ บ่งบอกว่า alligator ตัวเนี้ยกินพวกสัตว์เปลือกแข็งเป็นอาหาร ซึ่งปกติ alligator ไม่ได้กินพวกหอยหรือสัตว์เปลือกแข็งนะครับแต่ตัวเนี้ยกินพวกสัตว์เปลือกแข็งแล้วก็แปลก นอกจากนั้นที่เราพบเราบอกว่าลักษณะมันเหมือนสุนัขนะครับเนื่องจากว่ามัน หัวของมันปกติ alligator ก็จะหัวแบนใช่ไหมครับอันนี้มันเหมือนเป็นโดมสูงขึ้นมา แล้วหน้ามันก็สั้น จริงๆถ้าเทียบกับจระเข้หรือว่าแม้แต่ alligator สัตว์ตระกูล alligator ในวงเดียวกันเนี่ยมันก็มีหน้าที่สั้นพูดง่ายๆคือช่วงปากที่สั้นเข้ามามากกว่า alligator ตัวอื่นนะครับแล้วก็สั้นกว่าจระเข้ถ้าหากดูจากฟอสซิลชิ้นนี้นะครับ มันก็เลยเป็นที่มาว่าอันเนี้ย โดดเด่นแล้วก็ไม่ซ้ำกับที่ไหนทั่วโลกนะครับ แล้วก็จากการที่ค้นพบ alligator เนี่ยมันนำไปสู่ที่ว่ามันนำไปสู่การอนุรักษ์ alligator ในปัจจุบันเนื่องจากในแม่น้ำแยงซีเนี่ย alligator สายพันธุ์จีนเนี่ยนะครับเขา พูดง่ายๆคือมันอยู่ในสัตว์ที่อยู่ในเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ การที่เราเจอ alligator ในเนี้ยมันทำให้เราทราบว่าในอดีตมันมีการกินอาหารแบบใดมันมีการระบบการใช้ชีวิตหรือว่านิเวศวิทยาของมันยังไงนะครับแล้วเราก็เลยทราบว่า ปัจจุบันเนี่ย alligator เนี่ยถ้าเราไม่อนุรักษ์ต่อไปเนี่ยมันก็จะเกิดการสูญพันธุ์ได้และปัจจุบันประชากรมันก็ลดน้อยลง ที่สำคัญนะครับประเด็นที่เราจะทำศึกษาวิจัยได้ต่อไปในอนาคตนะครับก็คือปัจจุบันเราทราบอายุคร่าวๆของ alligator ให้ไว้อยู่ที่ประมาณ 200,000 ปีเนื่องจาก alligator ชิ้นนี้ตามที่ท่านผอ.ปรีชาแจ้งนะครับว่ามันไม่ได้เจอชิ้นเดียวแต่ว่ามันเจอร่วมกับกระดูกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมอื่นๆซึ่งเมื่อทีมวิจัยทำการระบุชนิดของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมที่เจอร่วมกับ alligator พบว่ามันเป็นควายป่ามันเป็นกวางป่า ควายป่าปัจจุบันเนี่ยแหละครับแล้วก็กวางป่าปัจจุบัน ก็เลยทราบว่าจริงๆแล้ว alligator อายุไม่ได้เก่าแก่ไปถึงหลักล้านปีเพราะควายป่าหรือว่ากวางป่าปัจจุบันเนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ยประมาณ 200,000 กว่าปี ทีนี้เราก็ทราบแล้วว่าโอเคมันอายุที่แก่สุดที่เป็นไปได้คือ 200,000 ปีใช่ไหมครับแล้วก็ชั้นบนเนี่ยยังมีชั้นบนที่เราเจอ alligator เนี่ยยังมีร่องรอยของเครื่องปั้นดินเผาโบราณ จึงเป็นไปได้ว่าที่ผมกับสันนิษฐานนะครับร่วมกับทีมวิจัยเนี่ยเราคาดว่าเป็นไปได้อย่างมากที่ alligator ตัวนี้จะเคยอาศัยร่วมกับมนุษย์เราในปัจจุบัน และเหตุผลจริงๆที่แน่ชัดหนึ่งประการคือสภาพแวดล้อมหรือว่าสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงเป็นเหตุผลให้มันสูญพันธุ์แต่อีกปัจจัยหนึ่งที่เรายังไม่สามารถหาคำตอบได้หรืออาจจะมีผลกระทบก็คือมันอาจจะถูกมนุษย์ล่ามนุษย์ปัจจุบันเนี่ยนะครับแต่ว่าหมายถึงว่ามนุษย์ปัจจุบันที่ อยู่ในอดีตที่อาศัยอยู่ในอดีตอาจจะเป็นหมื่นปีหรือว่าพันปีนะครับล่า ก็เลยเป็นที่มาของการสูญพันธุ์เพราะฉะนั้นอันนี้ก็นำไปสู่แนวทางการอนุรักษ์สายพันธุ์ของอัลลิเกเตอร์ที่ยังหลงเหลืออยู่ให้ทำให้เห็นความสำคัญทำให้ทั่วโลกเห็นความสำคัญนะครับว่ามันเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์นะแล้วมันก็สูญพันธุ์ได้